เปิดได้สวยมากครับ เลี้ยงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้ว
กำลังพลาดจังหวะสำคัญนี้เพราะ Pringles หรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์ หยุดไม่อยู่จริง ๆ
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก S26 Gold Pro UHT กล่องทอง สฟิงโกไมอีลินเพิ่มขึ้นอีก
เปลี่ยนมื้อกร่อย เป็นมื้ออร่อย
เป๊ปซี่
แล้วปล่อยจอยกับแก๊งซ่า มื้อไหนก็อร่อย ถ้ามีเป๊ปซี่
กลับมาแล้วค่ะ
แบคทีเรียบนพื้นไม่เห็นด้วยตา แต่มาทุกวันต้องถูพื้นแบบ 2 in 1 ใหม่ Magic Clean Bacteria Killer ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย clean พื้นในขวดเดียว สะอาดไกลแบคทีเรียไม่ต้องถึงมือแม่
Magic Clean
ฟันโอ 6 ชิ้นกลับมาแล้ว ฟินกันได้เหมือนเดิม feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
6 ชิ้น
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
จุดดำเกิดใหม่อีกแล้ว ต้องคู่ Garnier Bright Complete วิตามินซี Day และ Night Serum ทุกเช้าด้วยวิซีเซรั่ม boost ผิวดูใส ทุกคืนด้วย Night Serum วิตามินซีบริสุทธิ์ 10%ใช้คู่ จุดดำดูจางไว 2 เท่า ตื่นพร้อมหน้าใส Day และ Night Serum แบบซองแค่ 49 บาท ลองเลย